กินกับโกครับตอนนี้ผมอยู่ในเหมืองแอดปทุมครับถ้าเกิดใครเคยติดตามผมเนี่ยผมเคยไปรีวิวในเหมืองที่เขาหลักจังหวัดพังงาคุณผู้ชมครับผมเป็นส่วนเล็กๆที่วันนี้ ภูมิใจและอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาชิมดูตอนนี้นะครับร้านเขากำลังจะเปิด soft opening เนี่ยวันที่ 18 รสชาติจะเป็นยังไงตามผมมาฮะ
อย่างที่บอกไปนะครับนี่คงเป็นความภาคภูมิใจของผมอีกหนึ่งอย่างที่สามารถนำร้านในเหมืองที่ได้มิชลินถึง 7 ปีซ้อนและได้นำมาเปิดที่ปทุมธานีให้พี่น้องชาวปทุมและจังหวัดใกล้เคียงได้ลองมาทานกันดูฮะอย่างที่บอกไปครับภูมิใจนำเสนออยากให้ทุกคนได้มาลองกันจริงๆนี่คือบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณมาในช่วงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกรับรองได้สวีทวีดวิวเลยทีเดียวเปิดกันด้วยเมนูแรกต้มกะทิสายบัวที่เขาบอกว่าได้มิชลินไกด์เพจตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2024 คุณผู้ชมครับผมไม่อยากจะคุยแล้วผมบอกแล้วมันอร่อยจริงๆครับน้ำกะทิมันนัวมากๆบอกเลยว่าเมนูนี้คุณต้องลองเมนูต่อมาที่ก็ได้มิชลินเช่นกันนั่นก็คือแกงกะทิหมูเม็ดเหลียงทุกท่านครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่ราคาเพราะว่าทางร้านกำลังจะ soft opening ตั้งใจจะทำคลิปนี้มาเพื่อยั่วน้ำลายทุกท่านจริงๆครับและนี่คือแกงส้มลูกชกปลากระพงที่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวไข่เจียวและผักเครื่องเคียงตัวลูกชกผมบอกเลยว่าเป็นพืชท้องถิ่นของชาวพังงาแล้วก็บอกว่าหายากมากๆยอมใจคุณขวัญเจ้าของร้านเลยครับทำไมเขาถึงคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาได้วะเครื่องแกงส้มก็เข้มข้นสะใจสไตล์คนใต้แต่บอกนะครับที่นี่เขาไม่เผ็ดแรงและนี่คือหมูสามชั้นผัดกะปิสตอที่เขาบอกได้มิชลินไกด์ในปี 2018 ถึง 2024 ทุกท่านครับความพิเศษของเมนูนี้นะครับเขาจะใช้เคยหรือกะปิของพี่น้องชาวมอแกนนี่คือใบเหลียงผัดไข่เป็นเมนู basic ของพี่น้องชาวใต้คุณผู้ชมครับสั่งเถอะจานนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดว่าเรื่องพืชผักของทางร้านนะครับเขาจะใช้ผักที่เป็นออร์แกนิกสำคัญที่สุดเขาจะไม่ใส่ผงชูรสปิดท้ายด้วยขนมถ้วยที่บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดของทางร้านใครได้กินแล้วผมบอกเลยว่าคุณไม่มีทางที่จะกินถ้วยเดียวแน่นอนเอาเป็นว่าร้านในเหมืองแอดปทุมนะครับเขากำลังจะเปิด soft opening ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ผมอยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับลองมาชิมดูถ้าเขาไม่แน่จริงนะเปิดมา 8 ปีได้มิชลินถึง 7 ปีซ้อนส่วนตัวผมขอท้าให้ทุกคนมาลองได้เลยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับและปิดเป็นเวลา 4 ทุ่มทุกท่านครับระหว่างนี้คุณโจ๊กเป็นผู้บริหารเขาบอกว่าท่านมาใช้บริการแล้วขาดตกบกพร่องก็ต้องกราบขออภัยมาก่อนนะฮะเพราะช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่รันระบบครับทางคุณโจ๊กแกบอกว่าอยากจะเปิดร้านให้ทุกคนมาลิ้มลองกันจริงๆครับใครมาไม่ถูกนะครับผมปักพิกัดไว้ให้หรืออยากจะโทรมาสอบถามก่อนก็ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจ้ะวันนี้ยาวหน่อยกินกับโกไปก่อน